สวัสดีครับ ผมก็ได้ต่อหุ่นยนต์ Balancing Robot เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ใส่ถ่านหรือแบตเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ลักษณะของหุ่นยนต์ก็จะประกอบได้ตามนี้เลยนะครับ ในการประกอบหุ่นยนต์นี้เขาจะมีวิดีโอให้นะรวมถึงมีเอกสารในการประกอบด้วยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ดูเอกสารนะครับ พร้อมกับวิดีโอประกอบกันนะครับ จะทำให้การต่อหุ่นยนต์ได้ง่ายขึ้นมากนะครับ เพราะว่าในส่วนของวิดีโอเนี่ยเวลาบอกอุปกรณ์ว่าจะเริ่มต้นด้วยอุปกรณ์ส่วนไหนแล้วต่อ เอาต่อส่วนไหนขึ้นมาก่อนเนี่ยวิดีโอค่อนข้างจะเร็วไปนิดหนึ่งนะครับ ในแง่ของการวางอุปกรณ์ให้เห็นแล้วก็มาถึงก็ต่อเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเอกสารเนี่ยจะมีวางรูปแบบของอุปกรณ์ไว้ให้ชัดเจนเลยนะครับทำให้ลอง ดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อแต่ละขั้นตอนนะครับ จากเอกสารแล้วก็มันดูจากวิดีโอในการต่อจะทำให้เราต่อได้ง่ายขึ้นแล้วก็รวดเร็วนะครับ แล้วก็บางอุปกรณ์ก็อาจจะไม่ตรงนะครับ อย่างเช่นน็อตสกรูนะครับ บางครั้งก็ อาจจะไม่ตรงทีเดียวกับที่อุปกรณ์เขาแนะนำนะ เพราะว่าบางครั้งอุปกรณ์เขาแนะนำนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมชัดเจนเลยคืออุปกรณ์เขาแนะนำไอ้น็อตสกรูตัวนี้นะครับ ข้างในเนี่ยครับข้างในเนี่ยตัวนี้ครับตัวข้างในเนี่ยครับ เนี่ยตัวนี้ที่ต่อรังถ่านกับเพจอันนี้นะครับเขาแนะนำเป็นแบบสั้นนะครับ ซึ่งแบบสั้นรู้สึกจะต่อไม่ได้นะครับ ต้องใช้แบบยาวนะครับ โอเค ก็อาจจะต้องมีการปรับแต่งเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้สามารถต่ออุปกรณ์ได้สำเร็จนะครับ คราวนี้พอต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่แบตเรียบร้อยนะครับ ผมก็เปิดสวิตช์ดูนะครับ นี่ครับก็ มีไฟอะไรติดขึ้นมาหมดเลยนะครับ เรียบร้อย แต่ว่าเรายังไม่ได้ ติดตั้งโค้ดโปรแกรมนะครับ เพราะฉะนั้น อ่ามันก็หุ่นยนต์ก็เลยยังไม่ได้มี balance อะไรนะครับนี่ครับ ตอนนี้เขาก็ test เขาบอกให้ทำการติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีโค้ดโปรแกรมมาเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะติดตั้งโค้ดโปรแกรมแล้วเราก็ต้องลง library ที่เขากำหนดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ขั้นตอนก็ไม่ได้ยากครับ เอกสารเขามีบอกหมดนะครับ คราวนี้เราก็ มาปิดสวิตช์ก่อนนะครับ แล้วผมก็ ทำการเชื่อมสายนะครับ เข้าไปที่ตัว Arduino นะครับ Arduino Nano นะครับ นี่ครับข้างในนะครับ ตัวข้างในนะครับ เราก็เชื่อมต่อสายสัญญาณเลยนะครับ นี่ครับ โอเค พอเชื่อมต่อสัญญาณเนี่ยไฟของ Arduino ก็มาแล้วนะครับ นี่ครับไฟเชื่อมต่อก็มาแล้ว คราวนี้ผมก็จะ ทำการอัปโหลดโค้ดโปรแกรมแล้วนะครับ ก็ในตัว Arduino นะครับเลื่อนไปที่ Arduino Nano นะครับ และตัวนี้ก็ เวลาเลือกเราก็เลือกพอร์ตนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ต้องเช็คก่อนนะตัว Arduino Nano เนี่ยเวลา bootloader เนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับ ก็คือแบบที่เป็น O bootloader กับ bootloader ปกตินะก็ลองใช้โปรแกรมแบบ bootloader ปกติดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงเราก็ค่อยใช้แบบ O bootloader นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูส่วนของ Arduino กันนิดนึงดีกว่า ให้เห็นนะครับ ครับนี่ครับก็เลือกไปที่ Arduino Nano นะครับนี่ครับ Arduino Nano นะครับ แล้วก็เลือกพอร์ตนะครับพอร์ตของผมเชื่อมต่ออยู่ที่พอร์ตนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับตอนส่วนของ loader นะเขาจะมีอยู่แบบว่าเป็นปกตินะครับกับ bootloader เก่านะเพราะฉะนั้นเราก็ลองเลือกแบบปกติก่อนนะครับถ้าเกิดอัปโหลดโค้ดไม่ได้เราก็อาจต้องเปลี่ยนเป็น Old bootloader ในการโปรแกรมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ให้รู้ไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ ลง class library นะครับลง class library ที่เขากำหนดนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ class library ซึ่งวิธีการลง class library นะครับก็ไปที่อะไรครับเมนูอะไรครับ เมนูสเก็ตนะครับแล้วก็ไปที่ include library นะครับแล้วก็ไปที่ add zip นะครับ add zip library เพราะว่า library เขา zip ไว้หมดเลยนะครับเราก็ไป add zip แล้วก็ติดตั้ง library ที่เขากำหนดให้ทีละตัวให้ครบนะครับพอติดตั้งทีละตัวครบเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะ compile ผ่านนะครับนี่ครับอันนี้ก็ done compiling เรียบร้อยนะก็คือ compile ผ่านเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็ แค่ทำการอัปโหลดครับเนี่ยเราก็ไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับในการอัปโหลดนะครับนี่ครับมาที่ส่วนของอัปโหลดได้เลย นะครับนี่ครับคลิกอัปโหลดได้เลย ถ้าอัปโหลดไม่ได้ทำไมครับก็ไปแก้อะไรครับ ไปตรวจสอบตรงนี้นะครับตัว bootloader เนี่ยเปลี่ยน bootloader ใหม่นะครับก็จะทำการอัปโหลดใหม่อีกครั้งนะครับ โอเคคราวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวหุ่นยนต์นะครับว่าพอเราอัปโหลดโค้ดเสร็จเนี่ยหุ่นยนต์เขาจะเริ่ม balance ได้นะครับอันนี้คือโค้ดที่เขาไว้สำหรับ test นะครับ โอเคเรามาดูตัวหุ่นยนต์ต่อเลยนะครับ โอเคเราก็กลับมาที่ตัวหุ่นยนต์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัปโหลดโค้ดแล้วนะครับ ถ้าอัปโหลดไม่ได้เดี๋ยวเขาจะแจ้งนะว่าไม่สามารถอัปโหลดได้เราก็เปลี่ยน นะครับเปลี่ยนโค้ดอัปโหลดใหม่ นะครับ อ่าเหมือนจะไม่ได้ นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น bootloader ตัวใหม่ดูนะครับ อ่าเราก็อาจจะต้องทำการรีเซ็ตนิดนึง อ๋อรีเซ็ตไม่ได้จะด้วยสิ โอเคดึงสายออกนะครับเพื่อทำการรีเซ็ตหน่อย นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นอัปโหลด bootloader ตัวใหม่นะ เอ่อเลือกไปที่ old bootloader อ่าผมอัปโหลดใหม่แล้ว ดูที่จะได้ไหม นะครับรู้สึกว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คดูนิดนึงก่อนนะโอเคครับผมก็ได้ทำการอัปโหลดโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับพอดีเมื่อกี้มีปัญหาการเชื่อมต่อนิดนึงตรงที่ว่า ผมต้องลง driver ใหม่นะครับเนื่องจาก driver ที่ใช้เนี่ยมันไม่ได้ match กับตัว ไอ ซี สำหรับ อัปโหลดโปรแกรมของตัว Arduino Nano ตัวนี้นะครับหลังจากที่อัปเดต driver ใหม่แล้วก็ลงโปรแกรมได้เรียบร้อยนะครับคราวนี้โค้ดก็มีเรียบร้อยนะครับคราวนี้ สิ่งที่เขาให้ test ก็คือให้เปิดเปิด เครื่องนะครับ ก็คือเปิดการทำงานหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ลองดูว่าหุ่นยนต์มันสามารถตั้งดูอยู่ได้ไหมนะครับ ตอนนี้หุ่นยนต์จะตั้งไม่ได้นะเห็นไหมครับ มันจะมันจะล้มนะครับ คราวนี้เราก็ให้วางอย่างนี้ครับเราก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับ ว่าหุ่นยนต์ตั้งได้ไหม อ่านะครับเราก็อ่านี่นะครับ ก็ แสดงว่าอ่า โค้ดโปรแกรมทำงานเรียบร้อยนะครับ สามารถที่จะ balance ตัวหุ่นยนต์ได้ คราวนี้หุ่นยนต์ถอยไปข้างหลังอาจจะเป็นเพราะว่าพื้นนะครับ พื้นอาจจะ ของผมอาจจะเอียงอยู่ก็ได้นะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาไว้ตรงนี้ดูอ๋อถ้าเรายกนี่มันจะหมุนหาตำแหน่งนะเพื่อจะ balance นะครับ ตอนนี้ต้องวาง โอ้อย่างนี้ไม่ได้เลยไหมครับ โอเค ผมรู้แล้วครับว่าถ้าเรายกขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะไม่ได้ละต้องปิดก่อน นะครับ แล้วก็เปิดนะครับ เปิดขณะที่วางอยู่ นะครับ โอเค ก็หุ่นยนต์ก็จะ balance แล้วนะครับ นี่ครับก็คือตัว balancing robot นะครับลองปรับตำแหน่งด้านหน้าหน่อย นี่นะครับ อืม ถอยไปหน่อย นะครับ ถอยไปครับ โอเคครับ ก็โอเคครับ หลังจากประกอบเสร็จอัปโหลดโค้ดเขานะครับ ก็สามารถที่จะ นำมาใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่า เพียงแค่ถ้าอัปโหลดโปรแกรมไม่ได้นี่ก็ให้ตรวจสอบ driver เท่านั้นเองนะครับ หลังจากตรวจสอบ driver เสร็จเรียบร้อยนี่ก็ สามารถอัปโหลดได้เลยนะครับ แล้วก็ ต้องใช้สายดาวน์โหลดเขานะเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี น่าจะเป็น ยู เอส บี Type C ใช่ไหมครับ นี่ครับ สายดาวน์โหลดเขาก็จะเป็นสีขาวนะครับ เป็นแบบ ยู เอส บี Type C ซึ่ง connector ของตัวหุ่นยนต์ข้างในก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นั่นเองนะครับใช่ไหมครับ อันนี้เรา ยู เอส บี Type C ใช่ไหมครับ น่าจะใช่นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็รบกวนตรวจสอบนิดนึงนะครับ ผมอาจจะจำผิดก็ได้ โอเค อันนี้ก็สามารถที่จะ balance ได้ละ คราวนี้หุ่นยนต์ตัวนี้เขาจะมีอะไรครับ เขาจะมีโซน่าให้เราเขียนโปรแกรมเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ใช้โซน่าก็ได้ เขาให้ส่วนของ balance อย่างเดียวก็ได้นะครับ เราก็สามารถเขียนโปรแกรมเพิ่มเติมได้ ก็คือมีโซน่าตรวจจับการชนด้านหน้านะครับ แล้วเขาก็ มีอย่างที่บอกนะครับ มี serial Bluetooth ให้เราพร้อมที่จะ control ผ่าน mobile ของเราได้เลยนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวต้องไปดูโค้ดทีครับว่าโค้ดของเขาเนี่ย ให้ balance อย่างเดียวอยู่ใช่ไหม ยังไม่ได้มีส่วนอื่นเพิ่มเติมนะครับ โอเค นี่ก็คือ Balancing Robot นะครับ เรามาดูตอนที่อยู่นิ่งตรงนี้ด้วยครับ ครับ เดี๋ยวก็จะ มาเขียนโปรแกรมเพื่อใช้งานตัวนี้เพิ่มเติมนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปแล้วกันว่าเราจะทำอะไรกับหุ่นยนต์ตัวนี้ได้บ้างนะครับ ผมจะกดให้ให้ให้ลงทางนี้นะครับ ก็ไม่ลงนะครับ balance ได้ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับหุ่นยนต์ตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวก็มาดูเนื้อหาในส่วนอื่นเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณมากครับ